สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวอีกแล้วนะจ้า นี่ยายนัดนำเสนอเมนูแจ่วค่ะพี่น้อง พริกผงค่ะ พริกผงแล้วก็อบเครื่องในไก่กับมีผักนะจ้าพี่น้องมากินนำยายนัดนะจ้าเด้อ แซ่บๆนำกันจ้า ผักมีสะระแหน่เก็บมาจากบ้านพี่พรเมื่อวานนี้นะจ้าพี่น้อง ต้นหอมแล้วก็ผักชีหอมป้อมนะจ้า ยอดผักกระถินพี่น้อง มาเบิ่งยอดผักกระถินนะจ้า เขาเจ้าเอิ้นหญ้าตั๊กแตนพี่น้องแต่ว่า ส่งยอดผักนี่มันก็คือผักกระถินบ้านเฮานะจ้าพี่น้อง มีขิงค่ะ กินข้าวเจ้าเนาะพี่น้องกินข้าวสวยจ้ามาแซ่บๆนำกันนำยายนัดเด้อจ้า กินข้าวกินข้าวพี่น้องเอ้ย เครื่องในไก่ค่ะ รสชาติผักก็คือผักกระถินบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ผักเกษตรบ้านเฮานะจ๊ะ หมูบด หมูบดแต่ว่าปั่นเป็นก้อนเนาะพี่น้อง ผักชีหอมป้อมปลูกเองนะจ๊ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง มาได้จ้าเด้อมากินน้ำยานาจ้า กินของมีความสุขพี่น้อง มีดนตรีให้ฟังนำนะจ๊ะ ผักกระถินเมืองนอกพี่น้อง ผักกระถินบ้านเฮาล่ะจ้ะ ต้นหอมใหญ่ๆ ขิง เป็นยังไงเนาะจ้า <coughs> พากันอยู่ดีสำบายบ่เนาะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ YouTube นะจ้าเนาะย่านาสำบายดีจ้า กินข้าวหมดไปหมอๆพี่น้อง เมืองไทยเฮาเป็นยังไงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โควิดโคหยังสร้างฟ้ากันไปแน่บ่เนาะจ้ะ ก็ภาวนาให้มันหมดไปเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็สิได้นอนตาหลับเนาะจ้าบ่ต้องคิดไปหันไปนี่ห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าอาหารหยังก็สิได้เปิดเนาะพี่น้องเนาะ โรงหลอกโรงเรียนก็สิได้เปิดให้เด็กๆน้อยๆลูกเด็กๆแดงได้ไปเรียนหนังสือเนาะจ้าพี่น้อง ทางยายนัดนี่จ้าอยู่ประเทศเยอรมันนี่พี่น้อง หนังสือพิมพ์มามื้อนี้เนาะจ้าเนาะ เขาเจ้าบ่ยอมกันว่าสิให้ กุดชายหรือว่าบัตร จองตั๋วเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าเสียเงินคืนเนาะจ้า เขาเจ้าอนุมัติให้เอาเงินคืนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เงินคืนนะจ้าพี่น้อง ปีหน้าฟ้าใหม่บ่รู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นอีกเนาะจ้า ผักกฐินหมากมันก็สิเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง ยายนัดเอิ้นผักกฐินบ้านเฮาซะเนาะจ้า โรคภัยไข้เจ็บอิหยังก็ภาวนาให้มันหายไปเนาะจ้าเนาะ ปีนี้ปีหน้าก็เข้าสู่สภาวะปกติเนาะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากขอบคุณขอบคุณหลายๆฝากกดไลค์กดแชร์ที่เข้ามาเบิ่งยายนัดนะจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ